มันเป็นทรงผู้ชาย
ใจเย็นนะ เขา
เพราะเพื่อนผู้ชายซื้อให้
อ๋อโอเค ก็เท่เดี๋ยวสวยไหม พี่เขาไม่เต้นอ่ะฉันบอกเต้นเขาก็ไม่เต้น
สวยเอ้า ทำไมมันค้าง
มันค้างไงพี่เขาไม่เต้นก็เลยค้าง
ชุ พี่ชุเหรอ
พี่ชู
ต้องแยกย้ายละต้องแยกย้าย
พี่ชู
โอ้เท่แท้วะ
Can you speak Thai?
อืม
Speak Thai ได้ปะจ๊ะ
เขาคนไทยเนาะ
เอาลองใส่ดูดิพี่ใส่เมื่อกี้ยังไม่แน่นเลย
มันเล็ก มันเล็ก มันเล็ก
มันไม่เล็กเอาไหม
ได้ โอ้ยออกทรงนี่ไหนนี่
หึ
แอฟริกาคุณบอก
ไม่ไม่เอาเหรอ
เจ๊เจ๊เอาไปใส่ไว้ใส่ครับไว้ใส่ไปหาหน่อไม้
โอ้ยคนแอฟริกานี่แหละซื้อให้ฉัน
ว่าแล้วว่าแล้ว ไว้เต้นไว้พี่สุคนสวย
แยกย้ายแยกย้าย
ฉันเจอนางฟ้าเจ๊
แยกย้าย
หมาวัดกับนางฟ้าวัน
ใช่เขาไม่เต้นให้ฉันดู
ย้ายไม่เต็ม
แยกย้ายคืออะไร ผมต้องเธอชื่ออะไร
ทำอะไรอยู่คะ ชื่อนายไงวันนั้นเราเจอกันอยู่ไง
นะ อ๋อ วันไหนเนาะ
วันหน้าสดอ่ะตอนเช้าไง
ตอนไหนวะ
แม่จำไม่ได้เนี่ยเห็นไหมผู้หญิงเยอะ
สองสามวันที่แล้ว
อืม
ตอนไหนวะ
แม่จำไม่ได้เนี่ยเห็นไหมผู้หญิงเยอะ
สองสามวันที่แล้ว
อืม อาทิตย์ที่แล้ว
โอ้นานแล้วโอ้โห
ใช่
เธอลืมแล้วไง
แม่เห็นไหมผู้หญิงเยอะ
เราก็ลืมทำไมเธอสวยจังเธอกินข้าวกับอะไรสวยเกินต้าน
สบายดี กินข้าวกับพ่อ
กินข้าวกับพ่อ
อยากเล่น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 อุ้ย
เที่ยวอ่าอาโนอายุสิบเก้าปี
สิบเก้าปี
ไอ้นายอายุจักปี
หล่อมาก
พอจะได้เป็นหวานใจเอื้อยบ่
อืม โอ้ยทดไว้ในใจแล้ว
แปลว่า
ทดไว้ในใจแล้ว
แปลว่าอะไรทดไว้ในใจเก็บผมไว้ในใจพี่
ใช่
แล้วผมจะหายใจยังไงพี่ไปเก็บผมไว้ในใจขนาดนั้น ผมหายใจไม่ออก
ก็หายใจต่อพี่ไง
อ๋อ
หายใจต่อพี่ไง
อ๋อเนื้อคู่กันต้องทำแบบนี้ใช่ไหม
แมน
อ่าถ้าไอ้แพทย์แต้มหน้าได้ไหมเขียนว่ารักอาโนใช่
ถ้าอาโนชนะ
แล้วทำ
เราจะเขียนว่ารักรักอาโน
อะไร มีผัวหรือยัง
<laughs> โอ้ย
อยู่อยากถึกตอกดากบ่
<laughs> ยูจะตอกดักคอยตี
ตอกตะปูเฮาตอกตะปูบ่เป็นตอกดากเป็นอย่างเดียว
ว้าว มาตอกเลย มาตอกเลย
นี่
ยูทำอะไรอยู่เหรอ
เราเรานั่งยิ้มให้คนสวยอยู่
ลองลองยิ้มมาดูซิยิ้มเห็น
เราเป็นคน ล่อคนทำไง you can you smile นี่
อะไรนะ
Can you อือโอ้ so cute you like panda.
ว้าว
โลกเธอก็มีแค่นี้ก็หัว ก็เหมือนไม่ทัน โอ้อันนี้ก็หัวซะ โยกไปแล้วนะฮะ
คุยด้วย
ออกไป
คุยด้วยไม่สนใจพวกเราเลยอ่ะร้องเพลงเสือ
จริง
นับถึงสามไหม หนึ่ง สอง อ้าว มันคืออะไรวะ
อ่ะมาเลยมีแล้วคราวเนี้ยแถมเพลงมาสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่ครับ
เพื่อนแล้วโอ้ยหนอ
อืม <laughs> ว่าจะลงไลฟ์อีกสิบนาทีค่ะ แต่ว่าเล่นเล่นเล่นได้
มาค่ะทุกคน
ทำอะไรอยู่ค่ะ
ก็บอกว่าจะลงได้อีกสิบนาที
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดเชิญกัน จัดเพลงรับเร็วจัดเพลงอ่ะไป
อืม
พี่โต้งสวัสดีค่ะ
จันจันเพลงถ้าถ้าเธอแพ้เธอต้องเต้นนะ
ว่า
ใช่เธอแพ้เธอเต้นนะจัดเพลง
เล่นตอนไหนวะ
เอาเอาเขากดออกแล้วหนู
เอา ไอ้เหี้ยตัดแม่
เจ้าสิบคนเลยเหรอจันมันได้แค่สี่คน
ทุกคนฝากหัวใจให้หน่อยค่ะ
ใช่ใช่น้องพี่
โอ้ ว่ายังไม่เข้าใจนะผมเข้าไม่รู้เรื่อง